อะอะไรอันนี้คือมีดเหน็บ
เหน็บด้ามบ้อง
เหน็บด้ามบ้อง ลายใบไม้ สุวิทย์พลลองคม
จับแน่นๆนะครับด้ามบ้องได้นะครับเอายางในพันไว้เป็นเชื้อเพลิงในป่าได้
นะฮะเอาไว้เข้าป่าเดินป่ากลางตรงกลางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น้ำหนักเบาสี่ขีด
อืม เอาละ
ครับถูมีดก่อนครับถูมีดก่อนครับอ่าตามสูตรครับ
นี่โชว์ให้ดูอ่า โอ้ยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจี๊ยบแค่ไหนนะ
โอ้โหเป็นไงครับ สนที่ไม่สนมีดครับไม่สนที่ไม่สนมีด <laughs> สุดยอด ว้าว
โอ้คมจริง สวยจริง